เนี่ยเฮ้ยชึบชึบมองมอง ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเอาขึ้นไม่ขึ้นเอาไปจักรยานแล้ว ไปจักรยานเฮ้ยได้เลยโอ้โหเท่จังวะ
เนี่ย
ได้นั่งจักรยานด้วยเว้ย เท่จังเว้ย
ทุกวันเมื่อวานไม่ขึ้นเมื่อวานก็อะไรก็ขึ้น
อ่ะ อ๋อ
ก็เอาแรงมาหลอกกัน
อ๋อ
ขี่มาเรานั่งรอเลย
อ๋อ
เอาขาขึ้นมา
นั่นเด็ก
แล้วไข่หอย
เอ
อันนี้
อ แน่นอน แซ่บๆนั่งท่านี้เหรอ
ไข่หอย ใช่
ฮะจักรยานก็นั่งท่านี้กันเหรอ เอ
นั่งทั่วไปเลย้
ย ลิงอ้วน ลิงอ้วนคุณโยม นะ <laughs> ลิงอ้วนขึ้นจักรยานเป็น
แต่ต้องเอาแมลงรอมัน
นั่นเออ นั่งสบายสบายฟินฟิน ฟินฟิน
เนี่ย
นี่ เออ ลิงอ้วนเอ้ย <laughs> กินอย่างเดียวเลยเว้ยลิงอ้วนก็
ไอ้ข้างล่างใส่ไปก้อนฝั่งนี้ ไม่ใส่ใครวะ กองเลย กอง
โอ้โห ไข่มาเป็นยวงเลยเว้ย เสียงอะไร
เป็นบ้าน อ่ะ ให้ไลฟ์ไม่ได้ ไม่มองเลยเนี่ย
นี่นั่งจับไปเรื่อยนะ ดูไข่ด้วยโอ้โหลงมาเป็นยวงเลยเว้ย เอ้ย
รอเลย จับมือไว้
จับมือไว้เลยล่ะ <laughs> ลิงอ้วนเอ้ย ลิงอ้วนนั่งรถจักรยานคนเดียว ลิงอ้วน
นั่งกินแมลง
<laughs> มันต้องใส่แว่นตาเลยดูเท่
ใช่ มันลอยมันขึ้นยากไง อ่ะ
นั่งเท่ๆนั่งรถเท่ๆคุณโยม กินแซ่บๆ ชอบแมลงเนี่ย แซ่บๆเลย <laughs> แต่อ้วนเอ้ย
แล้วคือจะเอาขาพาดไปข้างบนนะแล้ว นั่งเหมือนเขาด้วย
แซ่บๆ
ขาหนีไปทำไม
<laughs> เอาขาจับไปด้วยมือก็เท่าแขนเราไง โอเคดูไข่ <laughs> ไข่โผล่เว้ย แซ่บๆ มองหน้ามองหน้าเอ้ย ไอ้ดื้อ นั่งสบายสบายคุณโยมนั่ง กิน
อะไรเข็นดูเลยเข็นดูเข็นได้ เข็น ยายเข็นให้แล้วมีเชือกผูกลาก
นะ
เอาเชือกผูกลากกิน นะ
แซ่บ
ทำคือจ๋อ เอาเลีย
นั่งรถก็เดียว นั่งรถเท่ๆจักรยาน
ไปแดงเลย
อันสีเหลืองด้วย ไม่ธรรมดา จ๋อมีจักรยานขี่ด้วยโยม
เฮ้ยทำนะเฮ้ยทำมา
ทำนาทำตาเนี่ยโอ้ยต้องห่วงเลย จะอ้วน
แต่ไม่ให้มันลงมันก็ไม่ลงหรอก นั่งมองนะ สบายเกินนี่ ทะเบียนรถอะไรวะจอป่ะ
แต่มันต้องหกหลายเลยว่ะ
ใช่
แต่เดี๋ยวก็มันหนักเก็บกินหนึ่ง
เริ่มอิ่มแล้ว
น่ากินแซ่บๆคนเดียว ประธานจ๋อของเรา ไหน
นี่เป็นไงเรามอง
ไหน หมดเว้ยหมดแล้วเว้ย
อิ่มแล้ว ไปแล้ว รถเนี่ย
อ่ะเข็นรถอ้อมวัดเลย เข็นอ้อมวัดเลยไหม รถอ้อมวัดเลย
ลง ลงลงกลัวกลัว
โอ้โห ลงเลยมานอนแป้ง ชึบชับชึบชับโอ้ไม่นอนเว้ยไปเถอะ ลิงอ้วน